ฮัลโหลทุกคน วันนี้ยายสองจะมาลองอะไรที่สุดโต่งอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะลองเล่นสปีดรันในแมป 99 คืนในป่า ให้จบภายใน 1 ชั่วโมงเท่านั้นเลยค่ะ จากที่ปกติเล่นทีละหลายชั่วโมงนะคะ วันนี้ขอท้าทายให้โลกได้รู้ไปเลยว่าเราจะทำได้หรือเปล่า จะเร็วจะรนหรือว่าจะหลุดขำก่อน ต้องไปดูกันเลยค่ะ เล่น 99 วันยังไงให้ได้ภายใน 1 ชั่วโมง นี่คือเป้าหมายของเราในวันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่านะทุกคน หรือว่าเราจะอาจจะตุยเย่วัตานาเบะไอโกะก็ได้ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะว่าเย2จะเกิน 1 ชั่วโมงไหม ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมีการวางแผนกันเล็กน้อยค่ะทุกคน อันดับแรกเลยนะคะ ไม้มีความสำคัญมากๆ ดังนั้นเนี่ยเราต้องมีช่างตัดไม้เลเวล3ก่อน และที่สำคัญคือเราจะต้องมี role ที่สำคัญมากๆอีก role หนึ่งก็คือ blacksmith นั่นเองค่ะ เพราะ blacksmith เนี่ยเขาสามารถ craft ของได้ข้ามเลเวลนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเล่นเป็น blacksmith เลเวล3ไปเลยนั่นเองจ้า และนอกจากนี้นะคะเราก็ยังเสริมทับด้วย role นักฆ่านะคะ หรือว่า assassin ของเรานั่นเอง ซึ่งสามารถวิ่งหาของได้ไวมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะก็คือไซบอร์กสามารถช่วยเด็กได้อย่างไวนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเกมแล้วกันนะว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวฉันจะจับเวลาแบบคร่าวๆไว้แล้วกันนะ goal ของเราคือ 1 ชั่วโมงห้ามเกินนี้ อุ้ยตื่นเต้นเวอร์อุ้ยตื่นเต้นนะเธอ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเอง เข้ามาใน map แล้วนะคะ เราเป็น blacksmith นะ ค้อนตอนแรกยังไม่สำคัญนะทุกคนเราต้องรีบตัดไม้ก่อน จริงๆ goal ของฉันนะคือ 45 นาที แต่ว่าฉันว่ามันไวไป ไม่น่าจะทัน เฮ้ยจะเลเวล4แล้ว ช่วยเด็กได้ยังช่วยเด็กได้ยัง ช่วยเด็กได้ยัง ใครมีเหล็กนะคะอย่าเพิ่งเอาเหล็กลงนะเดี๋ยวสองเอาลงให้นะ เพราะว่าฉันจะได้ถ้าฉันเอาเหล็กลงเองฉันจะได้เหล็กเพิ่มด้วยเธอเวล4แล้วฉ่ำมาก เฮ้ยมาแล้วค่ะอีหนู รถมาอีหนู มาเอาเหล็กลงให้โซะมา โอเคสวยค่ะ มาค่ะ เตียงนะคะ เหลือเตียงนะคะ แผนที่มาแล้วนะคะ เหลือเหล็กเอาเข็มทิศมาก่อน สวยทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ เร็วมากจริงๆ โซะไป ไปค่ะ โคตรไว บอกเลยว่าโคตรไว เหมือนได้ยินเสียงน้องกวาง น้องกวางแอบมามองแล้วตอนนี้มองไปก็เท่านั้นแหละจ้า เพราะว่าวันนี้ฉันจะรีบออกให้ไวที่สุดเลย แกจะได้ไม่ต้องมาไล่ฉันยังไงล่ะ นี่แน่ ต้องไปหาเหล็กมาให้หน่อย ไปหาเหล็กมาให้หน่อย วิ่งไกลๆสวยงาม โอเค หาเหล็กอีกหนึ่งช่วยเด็ก อุ้ยช่วยได้2 คนแล้วแก <laughs> วันแรกช่วย2 คน วันที่เนี่ยคนที่3เนี่ยมันไปได้เลยนะเนี่ยแกดูดิระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะช่วยสับไม้ใกล้ๆแถวนี้แล้วกัน หรือว่าเราควรจะวิ่งไปเอาเหล็กมาวะทุกคน อะไรที่เราต้องรีบทำให้ไวที่สุดนะทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะเล่น 99 วันภายได้ในกี่วิเอ้ยในกี่นาที หรือกี่ชั่วโมง ฉันอยากให้มันเป็นหลัก ฉันอยากให้มันเป็นหลักนาทีอะ โอเคตอนนี้เราครับเตียงได้ไหม ชิบหายแล้วเราครับเตียงก่อนโอเค ได้เตียงหนึ่งก็ยังดีเว้ย เมื่อกี้เราลืมวางเตียงอะแกเราช้าแล้วว่าจะทันปะวะทันปะวะแต่ถ้าเราช่วยเด็กได้ไวมากอะมันก็จะไวเลยแหละเธอเตียงมันจะช่วยข้ามวันได้ไวขึ้นค่ะมันจะเป็นการคูณ ปกติเราจะข้ามแบบว่า1วันใช่ไหมแต่ถ้าเรามีเตียงอะเราจะคูณไปอีกเฮ้ยมีเท้าก็ตายอยู่ไหมไม่มีเลยเจ้าค่ะคุณแม่ได้โปรดรับรู้ด้วยเฮ้ยเราได้เหล็กเยอะเหมือนกันนะเนี่ยสวยงามมากเลย เอาไม้ลงด้วยเอาไม้ลงด้วยเฮ้ยมีคนตุย <laughs> ไหวไหม เธอสว่าเราไม่รอดแน่ๆสวัสดีเธอแป๊บนึงนะขาดไม้อีก10ขาดไม้อีก10จะสร้างเตียงได้ เราเป็น blacksmith เราสามารถ craft เตียงข้ามได้ทุกคน เรารีบมากตอนนี้ทุกคน เธอเราจะไม่ตายเด็ดขาด โอเคโอเคเหล็กมาแล้วใช่ไหมสวยมากไปเอาของมาเต็มเลยดูดิ แกขอเท้าก็ตายหน่อย ทุกคนรีบแลกของนะรีบแลกของนะเดี๋ยวไม่ทัน ฉันหิวว่ะ แกหิวว่ะทำไงดี <laughs> หิว กระสอบโอเคโอเคโอเคเอ้าไม่บอกฉันนะโหไม่ทันเฮ้ยหิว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 สงสัยเราต้องทำหม้อสตูแล้วปะตอนเนี้ย ทำหม้อสตูแล้วปะ ทำหม้อก่อนไหม เฮ้ยแกเราสร้างเตียงก่อนเธอเรางก ท้องแต่ไม่เป็นไร เฮ้ยเราสร้างโคตรไวเลยอะดูดิเธอดูเราสร้างไวมากเฮ้ยทำไมฉันอัปเกรดมานั่งไม่ได้อ๋อนี่ไงเธอเราสร้างได้อีกแล้วดูดิเหลืออีกเหลือเราเหลือจี้แดงเนาะเราเหลือจี้แดงเหลือจี้แดง โอเคลกอะเราลกมากเลยอะตอนเนี้ยเธอเข้าใจใช่ไหม โอเค มาช่วยเพื่อนตัดไม้ก่อนนะคะ ตอนนี้10 นาทีนะคะ10 นาทีวันที่4อยู่เลยอะโอเคหนูตัดไม้ตรงนี้เลยลูกหนูไม่ต้องวิ่งแล้วตัดไม้เลยตัดไม้เลยสร้างหม้อก่อนแล้วก็สร้างแปลงปลูกผักพวกเอ็มมาช่วยเด็กก่อนคนเด็กคนที่3ให้ไวที่สุด วันนี้วันที่10แล้วปกติเราช่วยได้ภายใน9วันนะเนี่ยอันนี้ถือว่าช้ามาก ไม่รู้แหละเราต้องได้ภายในแบบ1 ชั่วโมงอะไม่งั้นคือ ซวยกันหมดแน่นอน โอ้ยตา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 ยลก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 หนูตัดไม้เลยลูกตัดไม้เลยหนูตัดอย่างเดียวเลยหนูตัดอย่างเดียวหนูยังไม่ตัดไม้เลยเนี่ยมาเดี๋ยวพี่ช่วยเอาลงหนูตัดก่อนลูก ฮัลโหล ฮัลโหลมึงมาตัดไม้ก่อนมาตัดไม้สิเนี่ยไม้อยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย ไม่ตัดล่ะ มาเดี๋ยวฉันวิ่งหาเศษเหล็กด้วยดีกว่าพอวะเนาะเดี๋ยวมันจะไม่ทันคิดว่านะโอ้ยตายแล้วกลางคืนแล้วกลางคืนแล้วเวอร์ปกติอะสองช่วยได้ภายใน9วันเลยนะ โอเค อีน้องคนนี้ไหวไหมเนี่ยทำไมมันวิ่งอย่างนั้นล่ะโอเค เดี๋ยวเราทำศัตรูเพิ่ม1อันเราไปช่วยกันเลย ระวังตายเด้อระวังตายเด้อระวังตายเด้อ
แคมป์ไฟแล้วเสกแล้วครับ
ฮะอะไรนะ
แคมป์ไฟแล้วหกแล้วครับ
Oh really จริงเหรอโอเค แกไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับพี่แบร์ฝากจัดการที่ฐานทัพด้วย ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนเออจัดการไปจัดการไป โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะล่อมันมานะเดี๋ยวเรา
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
อุ๊ยไปล่อทำไมล่อมาเร็วจัง ล่อมาเร็วจัง ทุกคนโอเค สวยสวยสวยมากล่อมาได้ล่อมาได้เพิ่มเติม อุ๊ยอะไรเนี่ยอย่าเผือกดิอย่าเผือกดิ สวยมากโอเคล่อไปก่อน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 สวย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 ดีมากดีมากกูว่าแล้วมีคนตายกูว่าแล้ว โอ้โหเอาไงดีวะโอเค เดี๋ยวฉันช่วยก่อนตรงนี้ กำลังเสริมสวยมาก แก อึบ อึบ ได้จี้มาเอา เอา มา อุ๊ย โอ้ยทำไมแกไม่วิ่งไปแกก็วิ่งไปก่อนสิโอ้โห มันน่าจะยังไม่สิ้นนะยังไม่ทันได้วางแถบเลยเดี๋ยวแกก็ล่อไปก่อนสิโว้ยยังไม่ทันให้สัญญาณเลยโอ้ย ฉันกินเนื้ออุ้ย กดผิด กดผิดกูจะกดตัวอีโอโหตายแล้ว challenge นี้มันจะรอดไหมเนี่ย อีก2 นาทีเรียเหลืออีกแค่4 วันเอง4 วันเท่านั้นเองเธอไม่ทันแล้วไม่ทันจริงๆไม่ทันไม่ทันภารกิจนี้ถือว่า fail ภารกิจนี้ถือว่า fail fail เสียดายโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ เธอฉันออกเลยได้ไหม ฉันออกเลยได้ไหมฉันรู้สึกว่า blacksmith อะมันดีนะแต่ว่ามันไม่มีความจำเป็นฉันว่าไซบอร์กแล้วก็ตัดไม้คนหนึ่งเหมือนเดิมเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไซบอร์ก3นะทุกคนไซ3ตัด1จบ เล่นเยอะกว่านี้ไม่ได้เยอะกว่านี้คือจะวุ่นวายแล้วก็จะยากขึ้นไม่นะ ไม่เอา วินาทีสุดท้ายไม่ มันทันมันไม่ทันมันไม่มีทางทันอ่ะโธ่มันยังกลางวันอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะวางแผนใหม่โอเคไหมเราจะวางแผนใหม่หมดเลยแล้วเราก็จะทำให้ได้ ตามโกโอเคปะทุกคนมันไม่ทันเธอ มันอีกแค่4 วันเองอะ อีกแค่4 วันเองอะ จะบอกว่าเมื่อกี้มันคือความผิดพลาดนะคะมันเหลือแค่4วันเท่านั้นเองมันก็จะ99แล้วตอนนี้นะคะสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องรีบช่วยเด็กให้เร็วที่สุดพร้อมกับการสร้างเตียงไปด้วยในตัวนะคะทุกคนค่ะนั่นแหละอย่างที่บอกไปนะคะทุกคนเราจะต้องช่วยให้ไวที่สุดแล้วก็สร้างเตียงไปพร้อมกันและที่สำคัญคือเราต้องสร้างตัวเครื่องข้ามเวลาเนี่ยอย่างน้อยสัก2รอบเนี่ยฉันว่าได้เลยนะคะ1ชั่วโมงนะ1ชั่วโมงนะคะไปค่ะเรื่อง3แล้วมาก่อนเลยอันดับแรกฮึบลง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  สวยค่ะสวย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 มาฉันเอาลงให้ก่อนแล้วกันฉันเป็นไซบอร์กที่อยู่พื้นอยู่ภาคพื้น ยังไม่บุกไปไหนนะเธอเราจะต้องสร้างแคมป์ไฟให้เลเวล4ให้ไวที่สุด นะคะนี่ไงเห็นไหม ข้าวอย่าเพิ่งกินอดไปก่อน เราอดไปก่อนเราผอมอดก่อนเธอ ฮึบ1 2มาค่ะ step เรามาละอีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียว เฮ้ยช่วยแล้วเหรอไวเกินสุดยอดคนแรกมาแล้ว คน2ได้เลยนะทุกคนรีบลงไฟกันก่อนค่ะขอโอเคขอมาช่วยลงไฟกันก่อน ตัดไม้ไปไหนไกลจัง <laughs> ตัดไม้มาตัดใกล้ๆก่อนสิลูกใกล้ๆยังเยอะมากรอบรัศมีรอบตัวเนี่ยเยอะมาก สู้เขาเธอเราทำได้สี่ยังสี่แล้วใช่ปะสวย ถ้าเจอกระต่ายเราต้องจัดการด้วยนะคะเพราะว่าเราจะได้ถุงในมัน อุ้ยเบียวเวอร์เดี๋ยวสร้างแมปให้ก่อน คืนแรกแล้วว่าเราช่วยเด็กได้แค่คนเดียวเองมาตรงนี้จะมีอะไรบ้าง โอเคเหล็กมา ฉันรีบให้อุ้ยไม้ไม่พออ่ะอีตัดไม้ไปไหนวะ ตัดไม้ตรงนี้มันยังมีไม้เต็มเลยไปตัดตรงไหนเนี่ยมึงไปตัดตรงไหน มาตัดตรงนี้ก่อนเธอเดี๋ยวไม้เต็มเลย มาฉันรีบมากฉันโลกเนี่ยเธอมันผิดแผนเราไปหมดแล้วตอนนี้เข็มทิศโอ้ my god ยังขาดเหล็กอีกทำไมยังมันเหล็กมันหาไม่เจอเลยวะไม่เหล็กมันหาไม่เจอเลยวะทุกคนไปหาเหล็กกันก่อนนะคะเบื้องต้น เจอแล้ว เจอแล้วเจอเหล็กแล้วหนึ่งอันอุ้ยข้ามวันหนึ่งวันแล้วเนี่ย ปกติฉันช่วยได้แล้วเนี่ย หรือว่าเล่น4คนวะวันนั้นเล่นไซบอก3คนคือแป๊บเดียวเองแบบแป๊บเดียวเองอะมาเข็มทิศว่างแล้วค่ะช่วยเด็กเลยฉันเข้าใจทุกอย่างแล้วฉันต้องควรจะเล่นตัดไม้เองเพราะฉันตัดเป็นสุดมันต้องเอาต้นอ่อนอะมาปลูกมันไปไกลมันไม่เอามาปลูกมันก็ข้ามวันไงเนี่ยแกฉันมีไม้สร้างเตียงด้วยซ้ำเธอ ถ่ายไปได้หมดวะ หิวข้าวด้วย โอ๊ย กูปวดหัว เจออีกกูปวดหัวเหรอ โอเคฉันคิดออกแล้วทำไงดี ใช่ว่าฉันรู้ มา เดี๋ยวเราจะนะคะ โอเคเตียงนี้ไปแล้วเนาะยังขาดจี้อีก2ไม่เป็นไรได้อยู่เราทำทุกอย่างเท่าที่เราทำได้แล้วตอนนี้เหลือช่วยเด็ก ตอนนี้เหลือช่วยเด็กกับหาของไปด้วยในตัว มาฉันช่วยเด็กเอง อ๋อมาเหรอ งั้นคนถัดไปเลยไปเลยไปเลยคนถัดไปคนถัดไป มีแววว่ะ ไปพี่แบร์
แล้วหกแล้วหกพี่แล้วหก
<laughs> ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วอ่ะโอ๊ยโอ๊ย มาฉันปกปังฉันปกปังปังวะสั้นปกป้องบ้านเองมาแล้วเหรอ ฉันรอตั้งนานเฮ้ยมันเยอะจังวะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก 42เหรอ ผ่านไป18นาทีได้14วันช้าว่ะแกช่วยเด็กกันปะไปปะไปปะ
ได้แล้วได้แล้ว
ฮะไวมากเธอเราต้องไปดูตัวไอ้นี้ด้วยนะเราต้องไปดูตัวกล่อง
ดันเจี้ยนเปิดแล้วพี่
อะไรนะคะนันเจ๊หมดแล้วใช่ไหมโอเคไปเลยสวยมากเหลือเตียงใช่ปะเราเหลือครับเตียง
ดันเจี้ยนเปิดแล้ว
เอาได้เลื่อยมาเหรอเอาไปให้อีตัดไม้เร็ว กูจะตายจริงค่ะ สวยว่ะ ไปต่อ ความไซบอก สวย สวยมาก โอเค สวย ไซบอก3คนมันโหดนะเธอ ใหม่ปะมี สวยมาก ไว้มี ระวังระวัง เออเรื่อยเรื่อยเรื่อยมันมาแล้วมาแล้วโอเคกล่องแดง ไม่เคยอยากได้จีเขียวเท่าวันนี้มาก่อน เฮ้ย โอ้ยเอาโล่มาทำไมไม่อยากได้โล่มาเปิดกล่องเพชรก่อนนะคะเร็วมากเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบเตียงสร้างเราใช่ปะตอนนี้สร้างยัง
สร้างแล้ว
อ่ะไป let's go ตาหิวข้าวอ่ะ Oh my god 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 Help me สวยมาก ระวังระวัง เออเรื่อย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 มี med kit อยู่ มันมี med kit อยู่จ้าทุกคน ฉันหามาได้สองกูจะตายจริงค่ะเราสร้างอะไรได้อีกบ้างเนี่ยตอนเนี้ยยังขาดจี้อีกหนึ่งนะคะเหล็กอีกนิดนึงเนาะได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเธอ ถือว่าเราเร็วนะเนี่ย เธออยู่บ้านเธอสามารถแบบว่าล่าน้องกระตุ่งกระต่ายเอามาทำสตูให้เพื่อนได้นะเธอแกว่าฉันจะตายอีกรอบปะมีโอกาสสูงนะบอกก่อน หาไม่เจอทุกคน มันอยู่ไหนวะ ต้องกลับแล้วล่ะฉันว่า โอเค โอเค อยู่นี้เหรอมาทุกคน ไรเฟิลก็หมด วิใครยิงฉันวะ อุ้ยอีนี่ยิงฉันเวอร์ เฮ้ยมันยิงฉันแรงมากอีนี่มันทำอะไรของมันเนี่ยเธอ ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ มันมีจี้ให้เราไหมวะทุกคน มีจี้เขียวปะมีแค่จี้แดงหรอน้อยอ่ะเธอ เราจะไปหากล่องถ้ากล่องทองอันเนี้ยมันคือเป็นกล่องทองที่แบบ มันคือกล่องทองที่แบบเป็นจี้สีเขียวอ่ะคือจบเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะอยู่ที่แบบกล่องทองนั่นแหละ กูงงมากเลยที่รัก แถวๆนี้แหละฉันว่านี่ไงเจอแล้ว ฉันมาหาเจอแล้วนี่แหละนี่แหละนี่แหละ อยู่ไหนวะนี่ไงเจออีกกล่องนึงเจออีกกล่องนึง จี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  please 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 จี้ไหมเขียวไหม ไม่ได้ดั่งใจสักอย่างเดียว ขาดอีกแค่อันเดียวเท่านั้นเองอะจี้อะ คือขาดจี้แค่อันเดียวเท่านั้นเอง โอ้ my god หาจี้แค่อันเดียวเนี่ยแหละประเด็นอะ จี้เขียวกล่องทองก็มีกล่องแดงก็มีแต่ว่ากล่องทองจะหาได้น้อยกว่า อย่าลูก อันนี้ไม่ได้กล่องทอง เยอะมากคุณพี่ โอ้ยอย่านะอย่านะขอร้องล่ะยิ้มหน่อย ถุงยักษ์เลิศ ฉันได้มาละ มา
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
ว้าย มีความรุนเก่งนะคะ มีบ้านหลังนี้ว่ะ แก เอามาทำไมวะ อันนี้จะมีกล่องทองปะวะแกว่า อันนี้น่ะ อันนี้มีแน่เลยอะ ว้ายกล่องแดงกล่องแดง กล่องแดงกล่องแดงกล่องแดงเจ้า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 กล่องแดง โอเค please เขียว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 จี้จี้จี้ จี้
She was a
ได้แล้วเธอ Let's go Let's go เลย มาค่ะครับ โอเคเลื่อน โอ้ยังขาดอีกอันหนึ่งนี่ว่ะ เอ้ย ทุกคนมันยังขาดอีกวันหนึ่งว่ะฮะไปเอามา3อะไรหรอ ดันเจียนนะแล้วทำไมมันรวมกันไม่ได้วะทุกคน รวมกันไม่ได้ค่ะรวมกันไม่ได้ค่ะทำไงดีเฮ้ยน้อยอ่ะทุกคนแกมันรวมกันไม่ได้อ่ะดูดิ what the hell ดูดิ what the hell คืออะไรอ่ะ ไปหาอีกอันหนึ่งเธอ มาแล้วเหรอฉันรอตั้งนานเหลืออีกกี่นาทีคะดันเจียนเล่าสิ เป็นไงบ้างมาตรงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกัน เพื่อนกำลังต่อสู้อย่างขมักขมีขมีขมักขมักขม้น ระวังตายกันด้วยนะคะ สบายช่วยแล้วทุกคน1 2 3ฉันเปิดสว่าได้แล้วสว่าได้แล้วเราข้ามวันได้เราข้ามวันได้ ไหม Oh my god อีก9 นาที ฉันไม่ทันอีกแล้วแน่ๆเลยอ่ะ ฉันไม่ทันอีกแล้วแน่ๆเลยอ่ะ ฮะ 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 มึง มันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ทำไมมันลงกันไม่ได้ Oh my gosh คืออะไรอ่ะแล้วกูจะมันทำไม ฟังนะ8 นาทีคำนวณก่อนเธอเราช่วยกันวางแผนดิเราจะไปหาจากไหนทุกคน แยกย้ายกันหากล่องแยกย้ายกันหากล่องเร็ว ทำได้เอาศัตรูมาแยกย้ายหากล่องมันต้องมีกล่องแดงกล่องทองอยู่สักที่หนึ่งอะกล่องทองใครไม่เปิดไปหาเลย ทองปะทองปะ เฮ้ยทอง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 อยู่ทองอยู่ โอเค ขอให้มันเป็นด้านที่ถูกต้องเถอะวะอีหญิง ว้ายแล้วมันได้ปะวะเธอไม่รู้ได้หรือเปล่าอ่ะไม่ค่อยอยากได้สีเขียวเท่าวันนี้มาก่อนเลยอ่ะทุกคน เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย มาเอาไปก่อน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 เร็วๆไปก่อนเร็วๆไปก่อนเร็วๆเข้ามาเข้ามาเข้ามารวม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  ไปเลยไปเลยไปเลย30 วิก็ยังดี สร้าง มาสร้างเร็วสร้างเร็วสร้างเร็ว โอ้ย อีกกี่นาทีอ่ะ อีก3 นาที 40 วิโอเคอยู่ โอเคอยู่ทัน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  น้ำตาจะไหลขอแชร์นะคะน้ำตาจะไหลขอแชร์นะคะเฮ้ยทันแล้วทันแล้วทันแล้วโอ้ย3 ชั่วโมงเธอในที่สุดนะคะเราก็ทำได้จริงๆนะให้ไวได้แค่นี้จริงๆ มันจะได้99ยัง99 99 99องค์ใดพระสัมพุทธ องค์ใดพระสัมพุทธ องค์ใดพระสัมพุทธ เรียบร้อยจ้า ยังทันเห็นไหมทันอีกประมาณ30 วิโอ้ my god เธอ เฮ้อทุกคนคือแบบว่าวิ่งลนกันทั้งป่าเลยนะนึกว่าจะไม่ทันซะแล้วสุดท้ายแล้วนะคะการสปีดรัน 99 วันใน 1 ชั่วโมงก็ออกมาเกือบจะทุลักทุเลแต่ว่าก็สนุกมากเลยนะถึงจะเหนื่อยแทบจะเป็นลมแต่บอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่ฮาและก็ปั่นที่สุดถ้าเพื่อนๆอยากเห็นแค่2สปีดรันอะไรบ้าๆแบบนี้อีกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กำลังใจกันด้วยนะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า